Hi Lehua, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys, Ung a video. Let's watch, guys.
ปาด
Wake up!
มาน้อยสกุลขึ้นเป็น ตัว
Oh, what is that?
คือเลี้ยงดีแท้คือเลี้ยงดีแท้
Oh,
ปา
which animal this is?
ด
It's pig?
สรุปเป็นม้าหรือเป็นหมูเนี่ยจ้ะ
Wow.
ปาดหมูหัน มาจากไสเนี่ยจ้ะพี่ มาจากไสจ้ะ
อยู่วานอนค่ะ
Wow.
อืมซื้อร้านยังจ้ะ
คุณพรชัยหมูหันค่ะ
อ๋อคุณพรชัยหมูหัน
Wow.
ค่ะ
อำเภอวานอน
ค่ะ
Ah.
มันยามมันยาม
Wow.
อุ้งอิงโฆษณาให้เรื่องขันว่าแสบเนี่ย
ได้จ้ะ
That looks so cute.
พี่เขาพูดอะไรนะ
ปาดฮะออกหรือยังกับยัง
ไป
หนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์เตี่ยศูนย์เตี่ยอิงกินขนมบ่ <laughs> แม่หน่อยบอกซื้อเนาะแม่หน่อยบอกซื้อหาค่าสเตทบอก
ให้พี่มอนได้
ซื้อ
Nana.
ถือบ่
บ่ซื้อศูนย์ศูนย์บ่เอาบ่มักแต่ว่าข้อยซื้อนำเจ้ามือมันออกมันเอาหกตัวแหม
สรุปว่าบ่ถือ
ซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าสอง
คือบ่มักโหลดมันออก
บ่มัก
ว่าตีโตเลย
Wow.
นี่ท้ายรถคันนี้ย่างไปพี่รถ
Bro.
เป็นหมูกันแม่เพิ่นเอาอัน
Oh, that was sauce?
แล้วบัดนี้นี่
ไปให้ผู้ใด
อาจารย์นักดนตรี้
โอ
เอาไปใส่ก่อน
สิฮอดเฮาบ่น้อ
Wow.
ฮอดเฮากินน้ำกันอ่าพ่อตีนะคะ
ดี
เป็นพ่อฮักน้องหญิงแล้วก็เป็น หมู่
We cannot eat that
แม่หน่อย พ่อ
thing, by the way, on our
น้องเขาไป
uh,
เพิ่นพักเพิ่นอยู่หม้องใดกัน
belief, actually.
ยามเพิ่นพักอะ
อันอาจารย์ดนตรีอยู่ไส
ดีเด้
เพิ่นไปที่เขาบ่
เอิ้นเรามาเอิ้นเรามา
จะเอาหมูมาให้กินน้ำกัน เอาไปให้อาจารย์ เอาไป
When our fate, it's going to force uh bad.
เรียนจากบ้าน
Have to say on
โอ้เสิร์ฟเองเลย มาทำแม่
English. I didn't know this language. I did uh, this words.
อยู่ใส่หลาอาจารย์นักดนตรีอยู่ใส่จ้ะ
อาจารย์นักดนตรีหนูหาย
Kinda
เอา
forbidden. I don't know.
ไปใส่แล้ว
Delicate.
อยู่ใส่จ้ะสาราใส่จ้ะ
พอสุทินอยู่ทางไหนเนาะ
อยู่ แบงอาจารย์นักดนตรีอยู่ใส่โอ้บ่เห็นจิจ้ะแม่
เอ้า
Why they are touring on this area?
หรือว่าเขาไปยังบัด
มาอาจารย์นักดนตรี
น่าจะอยู่รถบัสตรงนี้อืมครูไก่อาจารย์นักดนตรีอยู่แถวไหนอ๋อ
Wow, look at this car. Oh my god, looking great.
เออเออครูเอหนูหาอาจารย์นักดนตรีไม่เจอ
เต้ยเขาไปไหนกันหมดเนี่ยอุ๋งอิ๋งเอานี่มาเนี่ย
อ๋อ
ไปไปไปรถกันบ่
โอ้รถอยู่ทางไหนจ้ะ
หูหูหูหน้าพุ่น
โอ้ โอ้ย
โทรบอกโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ
ภาษาไม่มีสัญญาณ
อันนี้ไปไหนเนี่ย อุ๋งอิ๋งเอานี่มาให้ตอนนั้นปี
น้องหมาจ้ะนะ
น้องมาขายหมูหันจ้ะพ่อ
เอาไปให้พอทีมคอนไว้ก่อนเนาะ
<laughs> สิรถที่ไปหาจ้ะ
It's not raw, right?
น้ำพา อาจารย์นักดนตรีจ้ะหมูหันจ้ะ
หมู
Yeah, I already cook it.
<laughs> อุ๊ย
ทีมพ่อเอ็ดดี้บอก
ทีมพีเอสบ่หันเห็นพี่พีเอสเราไปถ่ายคลิป แต่ว่าทีมเราอยู่ข้างเวที
นั่นเดี๋ยวพี่บาทพี่บาทอุ้งอิงฝากพี่บาทก็ได้
Wow.
ฟ้าจังไดจ้ะ
เอาหมูหันมาให้
<laughs> ว่าแล้วตอบว่าจังไดจ้ะ
พอได้อยู่พ่อแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน แต่ว่าเน็ตบ่มีป่ะ บ่มีบ่มีผู้ใดมีสักคนนี่ นี่ตอนนี้เน็ต
สิกินบ่ค่ะบ่กินเอาไปเก็บรับรับรับให้น้องก่อนรับให้น้องก่อน
กินเสียไปให้
สิกินบ่
เป็นตัวแทนรับ ถาดหมูถาดหมาถ่ายรูปหน่อย
เออหลวงพี่ให้ให้รู้รู้
สองน้ำแงนแงน
อุ๊ย
โอ้ระวัง
ต่อตามจ้ะ
ถ่ายรูปแล้วเอาขึ้นน้องมาที่เหนียวขึ้นน้องขึ้นน้อง เอาไปหยอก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 เอาไปกินน้ำกันเด้อ
เอาให้ถาดพร้อมติ
ให้ทานบอก
<laughs>
ว่าไปได้ไหมวะจ้า
หาสุดไม่น่าจะเล่นตลกเลย
หาสุดไม่น่าจะเล่นตลก
เอาสุดบักกดเขาเหลืองก่อน
บีบไล่ข้อดาเลยๆบีบไล่บีบไล่ดาเลยๆแล้วบีบไล่
พักพอดีรถมันเหลี่ยมโอ้ยดีดีครับสุดยอดสุดยอด
เก็บเงินพ่อมึงอีก
What is that? Oh my. What is
เสียงหัวไหม
What is that like? Oh my god, that was cute.
เสียงไหมเสียงหัวไหม
Oh my god.
นี่อาจารย์ เดี๋ยวแม่เอิ้นคอนไว้ให้อะวะพี่พี่อย่างเกาะพี่คุมพี่คุมนั่งอยู่ตรงนี้แหละ แล้วไปไปเฮือเอาหายแล้ว คอนไว้เพิ่นไปใส่แล้วจ้าว่าให้เพิ่นอยู่นี่พอแล้วค่ะ อาจารย์สุทินมาแล้วอุ๋งอิงไปตามหาทั้งวงเลยค่ะ
Bye.
หมูหันเลี้ยงอยู่หุยดีดีหน้าหน้าเวที
Wow.
เอฟ ซี เต็มเลยค่ะ สาดเต็มแล้วว้ายคุยร้องเพลงไหม
Mm. Wow. He's going for stage right now.
บาท วัดบงสามัคคีอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครค่ะหน้าเวทีตอนนี้คือ แน่น
That's sick. Wow. It's a little big.
เต็มทุกพื้นที่เลยค่ะ
Mm.
เต็มทุกพื้นที่เลยค่ะ
Wow.
ทดสอบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
That's sick. Anyway, let's end the video, guys. If you guys not more about time, please comment down below. Take care of yourself, guys. Bye bye.